สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาอัปเดตมะนาวค่ะ ห่อไว้หมดแล้วค่ะ พอลูกโตแล้วห่อแล้วค่ะ กันตัวแมลงค่ะ เพราะเราไม่ฉีดยาเนาะ เนี่ยค่ะ ห่อไว้หมดเลย ห่อไว้หมดเลยค่ะเพื่อนๆ เก็บไปกินบ้างแล้วก็มีนะคะ กินได้แล้ว ลูกใหญ่แล้วเหมือนกัน เนี่ยค่ะ ห่อไว้หมดเลย ได้หลายลูกค่ะเพื่อนๆ ห่อไว้ทั้งต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ช่วงนี้หน้าแล้งแล้วค่ะเพื่อนๆ มะนาวก็น่าจะเริ่มแพงแล้วแหละ ปลูกไว้กินเองนะคะเพื่อนๆ เนี่ยลูกเนี้ยเล็กกว่าเขายังไม่ได้ห่อค่ะ ใช้กระดาษก่อนแล้วก็เอาถุงสวมอีกทีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆห่อแบบไหนไม่รู้นี่ห่อแบบเนี้ยค่ะ นี่ห่อแบบไหน ห่อแต่ลูกโผล่ กระดาษไม่มิด ห่อไว้หมดเลยค่ะเพื่อนๆ ปลูกไว้กินเองนะคะ ไม่ต้องซื้อค่ะเพื่อนๆ พี่เนี่ยจะเก็บทีละหลายๆลูกแล้วก็เอา ไปคั้นน้ำแล้วก็เอาแช่ฟิตค่ะ ตอนจะทำอะไรก็สบาย ก็มีดอกอีกแล้วเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เริ่มมีดอกแต่ไม่รู้จะติดหรือเปล่าตอนนี้หน้าแล้งแล้ว เนี่ยมีลูกอยู่ ลูกเล็กๆเนี่ยค่ะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า พอได้กินค่ะเพื่อนๆ หลายลูกอยู่ เนี่ยเต็มเลย ห่อไว้หมดเลย เนี่ยค่ะ หลายลูกนะคะเพื่อนๆ พวงเดียวก็ไม่ใช่ลูกเดียวนะคะ ที่ห่อไว้เนี่ย บางทีก็มีสองลูก ดูสิโอ้ลูกใหญ่แล้วนี่ ใกล้จะกินได้จะบีบดูก่อน โอ้ยังแข็งอยู่ อันนี้มะนาวลูกใหญ่อะค่ะ แต่ไม่มีเม็ดนะคะ ลูกใหญ่น้ำเยอะ ไม่ใช่มะนาวแป้นนะคะเพื่อนๆ เขาบอกว่าพันทูลเกล้านะคะ เนี่ยค่ะ ห่อไว้หมดเลย ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ